Happy มีความสุขเขาแบบอยากอยากบอกรัก
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
อ่ะดึงกลับมาดึงกลับมา
ลืมลืม
แกดึงกลับมาได้อยู่แล้วเร็ว
มาเอาเลยครับแฟนเรา
อย่าอย่าไปอินกับเรื่องเขาเรื่องเขาจบแล้ว กลับมาเรื่องของเราละ ควบคุมควบคุม
เรา late ได้นิดนึงเพราะว่าคุณเรามา late เราเข้ามา late นิดนึง มา
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งฝันดีทุกคืน จากชีวิตที่หลับไม่ลง เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรงบวก ทำให้ฉันยังอยากสู้ไป นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก แต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีเธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดีเธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ
น้ำตาจะไหล
ดีไหมคะ
เดี๋ยวบอกว่าผม
สบายใจไหมหนูเข้าใจไหมว่าทำไมพี่ถึงให้ร้องกับกับพี่เดี่ยว
ไปแล้วครับความรู้สึก
เข้าใจไหมคะ
ไม่มีทิชชู่อะ
เนาะ ได้ไอเดียเรื่องนั้นไหม เรื่องว่าแบบ
เดี๋ยวขวดน้ำจะเคลี้ยงไปที่หัว
มันร้องมันร้องให้ใครอ่ะ เนาะ มุกรู้สึก happy ไหมเมื่อกี้ที่ร้องค่ะ
แบบว่าเหมือนอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละเอาความรู้สึกนี้ไปใช้บนเวทีเอาไปนั่งก่อนก่อนที่ ดีนะมุก